มาดูกันที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดนะคะ เปิดสำนักงานใหม่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ นายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายสำนักงานใหม่ของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาราชบุรีณอาคารเลขที่ 73/4 ถนนเพชรเกษมตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพร้อมกันนี้นะคะได้เดินเยี่ยมชมกิจกรรมภายในของสำนักงานด้วยนอกจากนี้นะคะบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถได้มอบอุปกรณ์ตรวจสอบอุบัติเหตุให้กับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีอีกด้วยนางสาวพนิตาปิยนันท์โรจนสกุลผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาราชบุรีนะคะได้เปิดเผยว่าบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดเป็นหน่วยงานภาคเอกชนที่จัดตั้งขึ้นนะคะตามมาตรา 10 ทวิแห่งพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถฉบับที่ 4 ปีพ.ศ. 2550 แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยปีพ.ศ. 2535 ได้ดำเนินการรับคำร้องและจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ที่ประสบภัยจากรถอย่างเป็นทางการแทนทุกบริษัทประกันวินาศภัยตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2541 เป็นต้นมาวัตถุประสงค์ที่สำคัญในการจัดตั้งบริษัทกลางขึ้นคือดำเนินการให้ผู้ประสบภัยจากรถได้รับการชดใช้ค่าเสียหายและค่าสินไหมทดแทนด้วยความสะดวกรวดเร็วถูกต้องเป็นกลางและเป็นธรรมสมเจตนารมณ์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถอย่างแท้จริง
นโยบายของพวกเรา
ตั้งแต่ตั้งมายังไม่มีการจ่ายเงิน
ชาวบริษัทกลาง ที่มุ่งมั่นที่จะให้ จากพวกเราชาวบริษัทกลางโดย คุณนพดลสันติภากรกรรมการผู้จัดการ
1 2 3ครับ
ผู้ประสบภัยจากรถจำกัด